สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูคมพันธุ์จะทำกล้วยบวชชีค่ะ คมพันธุ์นึ่งกล้วยสิบห้านาทีเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะเตรียมทำกล้วยบวชชีตามมาดูกันเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูเลยค่ะ กล้วยวันนี้หนึ่งหวีคมพันธุ์ใส่น้ำตาล ครึ่งกิโลกรัมค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งกิโลกรัมเพราะว่ากล้วยเราน้อยนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา นี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ กล้วยน้อยเราก็ใส่น้อย ใส่น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิหนึ่งกล่องนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปกล่องเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะเปิดไฟค่ะ เปิดไฟจ้า โอ้โห แก๊สคมพันพุ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เปิดไฟเคี่ยว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคมพันธุ์ทำ กล้วยบวชชีนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ทำกล้วยบวชชี นี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะเดี๋ยวให้เดือดพอเดือดปั๊บก็เสร็จเลยค่ะเพราะว่ากล้วยเราสุกแล้วนี่ค่ะ กล้วยเรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ กล้วยบวชชีนะคะพี่น้องเด้อสูตรคุมพันค่ะ สูตรคุมพันคือนึ่งกล้วยนึ่งกล้วยก่อน กล้วยจะเนื้อแน่น และเวลาเคี้ยวก็เป็นหนึบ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 แซ่บแซ่บแล้วค่ะพี่น้องอร่อยค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะเวลาเราทานค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยเลยค่ะพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจ วันนี้ครูมันไม่ได้พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไปแต่เช้าอีกที่ โรงพยาบาล ไปหาหมออาทิตย์ละสามครั้งค่ะพรุ่งนี้ไปอีกค่ะเมื่อวานไปโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะตามหมอนัดค่ะ หมอนัดไปทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานก็ กลับมาเย็นเลยค่ะก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวค่ะเพราะว่าครูมันติดภารกิจ อ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้สี่ได้สี่รถบรรทุก ก็เป็นที่น่าพอใจค่ะ เพราะว่าที่ไม่เยอะค่ะที่ไม่เยอะ ทำพอได้ออกกำลังกายได้ชื่นชม ยินดี อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งที่ให้น้องทำค่ะคงพันทำแค่นั้นค่ะ พอได้ชื่นชมได้ออกกำลังกาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะรอเดือดค่ะรอหม้อเดือดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่าง วันนี้กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีนะคะ ปอกเปลือกกล้วยแล้วก็ไปนึ่งสิบห้านาทีเพื่อให้กล้วยเซ็ตตัวกล้วยเนื้อแน่นเวลาทานก็จะเคี้ยวหนึบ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 อร่อยมากเลยค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัมค่ะแล้วก็ กะทิหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เพราะว่าปริมาณกล้วยเราน้อยนะคะเราก็ใส่ตามปริมาณกล้วยนะคะ น้องแมวภูมิพันธ์ก็ขี้อ้อนพี่ทองสีพันธ์ขี้อ้อนจังเลย วิ่งมาให้คุณแม่อุ้มแล้วลูกโอ้ยลูกหลา ลูกหลาของแม่ แต่ละตัวนี้ขี้อ้อนกันใหญ่เลย ทีนี้ก็อากาศหนาวค่ะที่ชัยภูมิ อากาศหนาวมากเลยค่ะ น้องแมวก็วิ่งหยอกล้อกันตามภาษา ครับ ครับผม แม่รักลูกทุกคนจ้า น่ารักค่ะ น้องแมวน่ารักน้องแมวน่ารัก ลูกชายใครนะลูกชายใครนะเนี่ยลูกชายใครนะ ไปไปเล่นนะลูกนะ ไปเล่นเด้อ ตามภาษา นี่ค่ะเริ่มเดือดแล้วค่ะ ไม่นานค่ะเพราะว่ากล้วยเรานึ่งสุกแล้วนี่ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยเด้อค่ะเด้อ กล้วยบวชชีช้างชนช้าง คำว่าบวช บวชก็คือบออัวบัวบัวชอบวชชอช้างสะกดนะคะ กล้วยบวชชีชอช้างสะกด แต่ว่าแกงบวชดอเด็กสะกดค่ะ เพราะว่าแกงบวชเป็นชื่อเฉพาะส่วนการบวชกล้วยนี่ก็ต้องเตรียมเครื่องเตรียม วัต เตรียม เครื่องปรุงก็จะมี เครื่องบวชก็จะมี น้ำกะทิเกลือน้ำตาล น้ำตาลทรายอะค่ะ ใช้ชอช้างสะกดนะคะบวช กล้วยบวชชีเวลาจำก็ช้างชนช้างชอช้างเป็นตัวสะกด แล้วก็ชีก็ชอช้าง เทคนิคในการจำกล้วยบวชชีช้างชนช้าง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะกำลังเดือด เดือดพุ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 ดจะได้ห่อให้ น้องไปตัดอ้อยพี่สาวค่ะวันนี้ค่ะ คุมพันอยู่บ้านนะคะเมื่อนี้ดูกับคุณพ่อคุณแม่ ทำงานบ้านไม่ได้ทำ เอ่อพอเมื่อวานนี้ก็ไปโรงพยาบาลทั้งวันค่ะ วันศุกร์ก็จะไป โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะจังหวัดขอนแก่นไปรับยาให้คุณพ่อค่ะ ก็เดินทางไปกับคุณสำริดตุลากัน แต่พรุ่งนี้พาคุณพ่อไปโรงพยาบาลเอกชัยภูมิแต่เช้า นี่แหละค่ะกุมพร เกษียณอายุราชการแล้วก็มาดูแลคุณพ่อเต็มตัวเลยค่ะ พาคุณพ่อไปหาหมอดูแลกับข้าวกับปลาทุกอย่าง น้องสาวน้องเขยก็จะได้ไปทำงานภาคสนามไปตัดอ้อยไปทำงาน กุมพันก็มารับหน้าที่แทนค่ะเพราะว่ากุมพันเกษียณอายุราชการแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ วันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้อัดคลิปการทำอาหารให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะเพราะว่ากุมพันอยู่บ้าน นี่ค่ะกำลังเดือดเลยค่ะ อีกสักแป๊บนึงก็พอแล้วค่ะ เพราะว่ากล้วยเราสุกแล้วนะคะกล้วยเราสุกแล้วแป๊บเดียวก็จะสุกแล้วนี่ค่ะ เดือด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 โอ้นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ กล้วยสุกแล้วพอเดือดแล้วก็พอแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะสุกแล้ว ไม่ต้องต้มนานค่ะเพราะว่ากล้วยสุกแล้ว เดี๋ยวคุณพันจะตักใส่ถ้วยให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูนะคะ กล้วยบวชชีจ้า เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะกล้วยบวชชีสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นุ่มๆหนึบๆนะคะ นุ่มๆหนึบๆเลยค่ะ ได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆนี่ค่ะ กล้วยหนึ่งหวีนะคะ นี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ กล้วยหนึ่งหวีใส่น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัมใส่ น้ำกะทิหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกับกุมพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะนี่ค่ะ กุมพันธ์จะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะชิ้นแบบนี้ อร่อยค่ะ พบกับกุมพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ